Floribunda นะคะ ซึ่งแบบในสวนเราเนี่ยโอ้โห หายากมากเลย
เห็นไหมว่าช่วงคอมันสั้นมากออกดอกเป็นพวงเนี่ยเห็นไหมง่ายๆเลยวิธีการดูนะครับ
ยังจะมีกุหลาบพวงอีกประเภทหนึ่งที่เป็นจัดอยู่ในประเภทของ floribunda เหมือนกัน ก็คือเป็นกุหลาบชนิด sprayrose นะคะเยอะมากเยอะมาก
ใหญ่มากเลย
ดอกไม่ใหญ่แต่ว่าเยอะมากนะคะ ประเภทที่สามของกุหลาบพุ่มนะคะ floribunda นะคะ ซึ่งแบบในสวนเราเนี่ยโอ้โห หายากมากเลยตัวเนี้ย เพราะว่าผลิตน้อยมาก เดี๋ยวจะพามาดูนะ แอบไปเจออยู่ตัวหนึ่งนะคะ มาดูด้านนี้เลยค่ะ ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังก่อนว่า floribunda ส่วนมากจะเป็นกุหลาบพวงเป็นดอกขนาดเล็กนะคะ ก็คือจะเป็นทั้งเล็กแล้วก็ดอกขนาดกลาง แต่ว่าเวลาเขาออกก็จะออกดอกประมาณ สี่ถึงห้า ดอกหรือมากกว่านั้นเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างสายพันธุ์เช่น The Fairy นะคะ Iceberg อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแบบ Burgundy Iceberg อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็มีเบอร์กันดี้ไม่เบิก
floribunda นอกจากเป็นกุหลาบประเภทพวงดอกขนาดเล็กแล้วนะคะ ยังจะมีกุหลาบพวงอีกประเภทหนึ่งที่เป็นจัดอยู่ในประเภทของ floribunda เหมือนกัน ก็คือเป็นกุหลาบชนิด spray rose นะคะ อย่างเช่นแทมบูซี่ซาฮาราเซนเซชันพวกนี้นะคะ ลอลิอะไรพวกนี้เนาะ
Case study
ให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะว่า floribunda มีวิธีสังเกตยังไง มาดูกันค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะคะ floribunda ก็คือลักษณะดอกเล็กๆเป็นพวงอะอย่างเช่น
ที่มีลักษณะดอกเล็กๆออกดอกเป็นพวงแม็กสไปไวยาซองแอนเจล่าประมาณนี้
อ่า
<laughs> นึกออกประมาณนี้อย่างเงี้ยตรงหน้าผมเนี่ยเอ่อบูฟอร์ยูอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ
อ่าใช่ ใช
อ่ยู่ในกลุ่มเหมือนกัน
นะพวกนี้ก็คือแบบว่าสายพันธุ์ใหม่ๆก็ลองมองดูเอานะคะ ถ้าลักษณะเขาเป็นเล็กๆพวงๆนะส่วนมากจะเป็น floribunda นะคะ
เห็นไหมว่าช่วงคอมันสั้นมากออกดอกเป็นพวงเนี่ยเห็นไหมง่ายๆเลยวิธีการดูนะครับลักษณะสายพันธุ์นี้
อุ้ยใบแบบจุดมาก
เออใบเป็นชรานะ
ตอนนี้หน้าฝนนะคะ เป็นธรรมดา
ใช่แต่เราต้องการให้โชว์สายพันธุ์ลักษณะให้สังเกตดูว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหนเนาะนี่เห็นไหมว่าดูดิคอดอกมันสั้นนะออกดอกเป็นพวงเลย
อ่ะ เนี่ยออกเห็นว่าสี่ถึงห้าดอกประมาณนี้เลยนะคะ ในขณะเดียวกันบางทีเขาก็อาจจะแบบถ้าตาไม่สมบูรณ์เขาออกดอกเดียวได้ไหม
สวยมากเขาบอก
มาเจออีกตัวหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นกุหลาบประเภทสเปรย์นะคะ ก็คือเป็นหนึ่งในประเภทเหมือน floribunda เหมือนกันนะคะ พวงขนาดเล็กเหมือนกัน
ยกให้ดู
นะคะ ตัวนี้ชื่อ Lovely Lydia นะคะ
สังเกตได้ง่ายเลยครับดอกมันออกเป็นพวงใหญ่มากเลย
นี่นะคะ เยอะมากเยอะมาก ดอกไม่ใหญ่แต่ว่าเยอะมากนะคะ
อืม
เป็นอีกประเภทหนึ่งของกุหลาบพุ่มเล็กนะคะนี่
มันจะไม่ค่อยสูงนะพุ่มเล็กเนี่ยประมาณไม่ไม่เกินเมตรเนาะ
ใช่ความสูงเขาจะไม่ได้สูงมาก ถือว่าเป็นประเภทพุ่มไม่ใหญ่ละกัน แล้วก็ออกดอกเป็นพวงเล็กๆนะคะ ก็มาเจออีกตัวหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูอีกตัวหนึ่งละกันนะคะ
ก็จะเป็น
ตอนนี้ก็จัดอยู่ในเป็นประเภท spray rose เหมือนกันนะคะ
ใช่สังเกตได้ง่ายครับว่าดอกมันจะออกดอกเป็นช่อเลยนี่นะฮะออกดอกเป็นช่อเลยยกขึ้นมาให้ดูเลย
อ่า พวงดอกเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่ที่เป็น floribunda ประเภท
ใช่
spray rose เหมือนกันนะคะ
สเปรย์โรส ใช่ครับออกดอกเป็นพวงสังเกตว่าก้านมันจะออกได้แบบ
นี่นะคะ
สี่สิบห้าสิบ ดอกนะยิ่งถ้าต้นใหญ่ๆสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับออกได้สสบายๆเลย
ใช่ใช่ อ่า
ตัวนี้ก็สวยครับ chocolate bubble
ต้นเขาก็จะแบบว่าพุ่มเขาก็จะโตช้าเนาะเพราะเขาเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก
ใช่